สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ
ตาเชิญยายก็ทำบุญไว้
วันนี้พาเพื่อนสมาชิกมาชมบรรยากาศ งานบุญกฐิน ที่วัดกำแพงจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้อง
อาจารย์อุทัยก็จะเอกก็บรรยายภาวนา
ตรงนี้ก็คือด้านหน้าพระอุโบสถครับพี่น้อง ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่หลายปางครับ ทั้ง รูปหล่อเกจิอาจารย์และหลายรูปครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณ
องค์แรกด้านหน้านี้
ดร.สมนึกธนเดชากุลนะครับ
ก็เป็นหลวงพ่อพระสังฆจายครับพี่น้อง
ได้มาร่วมอนุโมทนากฐินขอกราบเรียนเชิญท่านดร.สมนึกกล่าว
องค์แรกเป็นหลวงพ่อพระสังฆจายครับ
กราบนมัสการ
องค์ที่สองก็เป็น
พระครูบัวสนปริยัติวงศ์นะครับ
พระพุทธ
และคณะสงฆ์พร้อมทั้ง
ปาง
ท่านประธาน
ประทานพรครับ ปางดีดน้ำมนต์ครับพี่น้อง
ในการทอดกฐิน ที่ผวนยานิวัฒน์ และท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนที่
องค์ที่สามก็เป็นหลวงพ่อ พระศิวลี นั่งอุ้มบาตรครับพี่น้อง นี่คือด้านหน้าซุ้มประตู
กราบนมัสการ พระครูประสงค์ปริยัติวงศ์นะครับ
ทางเข้าพระอุโบสถครับพี่น้อง
ท่าน คณะสงฆ์พร้อมทั้งท่านประธานในการทอดกฐินและ พุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ที่พวกเราชาวพุทธนั้นนะครับเนื่องจากการออกพรรษาเราก็จะมีการทอดกฐินนะครับ
นี่ก็เป็น
เพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์นั้นนะครับ
เกจิอาจารย์ดังๆและหลายรูปครับพี่น้อง
หลังจากที่จำพรรษาแล้วก็จะได้นำเอาผ้าพระกฐินนั้นเอามาครองในส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นประเพณีที่เราปฏิบัติสืบต่อเนื่องมายาว 2,500 กว่าปีแล้วในส่วนนี้นะครับ
หลวง ปู่ทวดครับพี่น้อง
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พวกเราชาวพุทธนั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงที่เรา
นี่สมเด็จพระสังฆราช
ออกพรรษาเราก็จะมาทำบุญ นะครับในการทอดกฐินเพื่อเป็นการ
สุกไก่เถื่อนครับพี่น้อง
ความเป็นสิริมงคลของชีวิตในส่วนนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายสุดนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องที่ พุทธศาสนิกชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขจงประสบแต่ความเจริญปลอดภัยจากไข้หวัดโควิด -19 ไปทั่วกันนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
องค์นี้องค์ สมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีครับพี่น้อง วัดระฆังโคสิตารามครับ
สาธุขอขอบคุณครับท่านดร.สมนึกธนเดชากุล นายกรัฐมนตรีนครนนทบุรีตลอดกาล
องค์นี้คือรูปหล่อหลวงปู่สุวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่น้อง
ครับ เป็นผู้อุปถัมภ์วัดกำแพงโดยตรงนะครับ
รูปหล่อเท่าองค์จริงทุกองค์เลยครับ
ผู้อุปถัมภ์ ขอบพระคุณครับ
องค์นี้หลวงปู่มั่นครับพี่น้อง ภูริทัตโตครับ
ทดสอบ1 2 3ธรรมนูญดูเครื่องขยายข้างบนไม่ค่อยดัง
เกจิอาจารย์ดังทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
ข้างล่างดังอยู่ข้างบนไม่ค่อยดัง มโนอยู่ไหนอ่ะ
องค์นี้หลวงปู่ครูบาศรีวิชัย
ธรรมนูญ พระสนองไปไหน
นักบุญแห่งล้านนาครับพี่น้องสายภาคเหนือครับ
พระสนองพระสมุมโนน่ะ อายม เอาอะไร
เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมโรงทานด้านในครับ นี่ครับพี่น้องโรงทานมีร้านค้าร้านรวง
ทดสอบ
มาเปิดโรงทาน ก็เป็นหลักร้อยล้านครับพี่น้อง น่าจะเป็นร้อยล้านได้ครับ หลายสิบล้านครับพี่น้อง
ทดสอบ 1 2 3
คนก็เยอะ หลักพันคนน่าจะได้ครับพี่น้อง
สมาภาพพระครูโกศลปริยัติวงศ์เจ้าวาดวัดกำแพง เจ้าคณะตำบลบางเขน
ต่อแถวรอกันนะครับพี่น้อง
ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกท่าน
มีโซนอาหารอยู่หลายร้านครับ
ที่ได้ มาร่วมบุญกฐินสามัคคี
คนก็เป็นหลักพันครับพี่น้องตั้งแต่หน้าวัดเข้ามายัน
กฐินในวันนี้
หลังคาโดมใหญ่นี่แหละครับพี่น้องด้านในเลยครับข้างพระอุโบสถครับพี่น้อง
ได้มาร่วมบุญกฐินสามัคคีช่วงปีนี้
ด้านนี้ก็เป็นศาลาใหญ่ครับพี่น้อง
โดยมี เมื่อกี้นี้ก็
ตอนนี้ก็กำลังถวายกฐินครับพี่น้อง ก็ไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนแห่มาให้ดูครับพี่น้อง บังเอิญเปิดเพลง ขอโทษนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าถ่ายทำครับกลัวจะติดลิขสิทธิ์เพลงครับพี่น้อง
ตอนพูด เรา เอาเรื่องจริงไม่ค่อย
เลยถ่ายบรรยากาศหลังจากแห่แล้วมาให้พี่น้องชมที่หลังครับ
เหมาะ ไม่ เครื่องขยายไม่ค่อยเหมาะเลย
ตอนนี้ก็กำลังถวาย กฐินอยู่หน้าศาลาด้านหน้านั่นแหละครับพี่น้อง ตรงนู้นแหละครับศาลาใหญ่ ตอนนี้แห่กฐินเสร็จแล้ว ประชาชนชาวบ้านก็มาหาของกินครับตามโรงทานต่างๆครับมีร้านค้าร้านรวง
ตอนนี้ก็
ก็น่าจะร้อยล้านได้ครับ
ปฏิทินก็แจกก่อนนะโยมนะ
เหยียบร้อยล้านค้าเลยครับพี่น้อง
โยมรับได้ไหมรับไปเลย ปฏิทินแล้วท่านมารับในทีเดียวนะ
แต่ละโซนมีโซนเยอะหมดเลยครับพี่น้อง
อะไร ได้หมด
โซนนี้เป็นโซนทอดมันกะลาครับพี่น้อง
อันนี้ก็แจกปฏิทินก่อนนะโยมนะ
ตามป้ายนี่แหละครับ
แล้วก็มีเยอะโยม
โซนทอดมันกะลาครับพี่น้อง
แจกเลยโยม ไปข้างหลังโยมไปข้างหลัง
แม่ค้าผู้ใจบุญก็กำลังขมักเขม้นแล้วครับ กำลังเตรียมอาหารแจกจ่ายญาติโยมครับเป็นโรงทานครับพี่น้อง
เดินโยม ที่มาแล้วนะ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกร้านค้าแล้ว โซนนี้เป็นโซนขนมจีนครับพี่น้อง
ขอเจริญพรท่านคุณโยม วันธนีศรีทองกิติกูลแล้วก็ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่เป็นเจ้าภาพ
ขออนุญาตนะครับโทษนะครับ
ทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งปีนี้คุณโยม
โซนนี้ก็เป็นโซน หมูสะเต๊ะครับพี่น้อง
วันธนีศรีทองกิติกุลขอรับเป็นเจ้าภาพ
โซนหมูสะเต๊ะ
ซ่งโยมก็อยู่ที่ปากช่องนะ
เยึอะแยะไปหมดแล้วครับพี่น้อง
สมาภาพก็ได้ไปบ้านโยมแล้วนะ
โซนนู้นโซนขนมครับพี่น้องริมโน้น
ได้ไปบ้านโยมแล้ว ก็ อยู่ที่ปากช่องผ่านไปหลายครั้งนะโยมแต่ว่าในตัวตลาดปากช่องไม่เคยไป
โซนนี้โซน
แต่ที่จริงก็ไปบ้างมันก็ผ่านปากช่องอยู่
เฉาก๊วยขนมโดนัทครับพี่น้อง
ดังนั้นก็ขอยินดีต้อนรับนะ
ครับโซนเฉาก๊วยขนมโดนัทครับ
ยินดีต้อนรับคณะเจ้าภาพ ลูกหลานที่ร่วมเดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีวัดกำแพงนนทบุรี
โซนนี้โซนน้ำอัดลมครับพี่น้อง
ก็จะประมาณนี้นะโยมบรรยากาศ อันนี้ถ้ามีโควิดถ้าไม่มีโควิดก็จะ มากกว่านี้จะสนุกกว่านี้นะแต่ถ้าว่ามีโควิดนี่
โซนนี้ก็เป็นโซน ไอติมครับพี่น้องโซนไอติมครับ
ผู้คนก็จะบางตาหรือมาแล้วก็อาจจะต้องกลับไป แรกเริ่มเดิมทีนั้นทอดกฐินปีที่แล้ว
โซนนี้น่าจะเป็นโซนก๋วยจั๊บครับพี่น้อง
ทอดกฐินวัดกำแพง ปีที่แล้ว พลตรี
ครับโซนก๋วยจั๊บครับโซนนี้
ปัญญา
นี่คือบันได
คุณโยมพลตรีปัญญามาแจ้งจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเมื่อปีที่แล้ว
ขึ้นศาลาครับพี่น้อง ด้านบนก็กำลังถวายกฐินครับพี่น้อง
ต้นปี 2560 คนที่สองว่าจะขอเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ช่วงแห่เปิดเพลง ผมก็เลยไม่กล้าถ่ายทำคลิปช่วงแห่ครับกลัว
ประจำปี 2563 ปี 63นะ
ลิขสิทธิ์เพลงครับพี่น้อง
พอเดินกันยาขึ้นเป็นคนโทเลย
เลยมาถ่ายบรรยากาศ ย้อนหลังให้ชมครับหลังจากแห่เสร็จแล้วครับ
เดือนปี 62 ก็เป็นพลตรีพอปี 63จะขอรับรองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินขึ้นเป็นพลโทเลย
โซนนี้ก็โซนน้ำอัดลมครับพี่น้อง โซนน้ำอัดลมครับ
ซึ่ง ได้รู้จักกันมานาน
นี่โซนขนมครับพี่น้อง
ประมาณ 10 กว่าปี โยมก็บอกว่าอยากจะขึ้นในคนสักทีไม่ได้ขึ้นเป็น 10 ปี เป็นรองเจ้ากรมมาก็หลายปี บอกว่าจะมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ปี
โซนนี้โซนขนมจีนน้ำยาครับพี่น้อง
2 ปีเลื่อนขึ้นเป็นพลโทเลยแล้วก็เกษียณอายุพอดี
น่าจะเป็นชุดจัดถวายพระ
แล้วก็มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
น่าจะเป็นชุดที่จัดถวายพระครับพี่น้อง
ปี 2563 เมื่อโยมมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินปี
ขนมจีนน้ำยาแกงไก่ครับ
2563 เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่น้อง โซนนี้ก็เป็นโซนลูกชิ้นครับพี่น้อง
เมื่อโยมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี 2563 เสร็จ
ขนมเบื้องไทยครับพี่น้องโซนนี้
ผ่านไปมาไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะโยมมนทิลา
โซนขนมเบื้องไทยครับ
โยมมนทิลาก็แจ้งความประสงค์ว่าปีนี้มีคนจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินหรือยัง
ถัดไปด้านนู้นก็ โซนลูกชิ้นครับพี่น้อง ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญลงทานทุกท่านเลยครับ
อาตมาก็บอกว่ายังไม่มี นะ
ร้านค้าร้านรวงทุกร้านเลยครับ
บอกว่าปีนี้ยังไม่มีโยมมนทิลาทุนทองก็ เป็นลูกของโยมสดนะ
พี่น้องก็พาพี่น้องชมบรรยากาศมานานแล้วพอสมควร
ได้ เป็นเจ้า
ขอจบคลิป
ปรารภว่าคุณโยมมัทนีศรีทองกิจกูล
ในงานบุญทอดกฐินวัดกำแพงจังหวัดนนท์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ที่ ทำมาค้าขาย
แล้วโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ
มีพี่น้องเป็นครู ลูกหลานเป็นครูอาจารย์ต่างๆที่
สวัสดีครับ
ไว้ที่ บอกว่าจะขอ